ยกให้พร้อมกัน ขาดีต้องก้าวแซง ถ้าขาดีก้าวแซงนะขาเทียมจะเดินง่าย ขาดีก้าวแซงใช่
ที่เราขาดีแหละอาบน้ำที่จะ
อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่โอ้โอ้โอ้ ไปพร้อมกัน
เดินขาดี
ที่บ้านมีพื้นที่ให้เดินไหม มีนะ แล้ว
มีพื้นที่เดินเยอะแยะ
มันกว้าง
แล้วเวลาบันไดมีหลายหลายขั้นไหม
ไม่มีบันไดค่ะ
ไม่ต้อง
อืม
มันเป็นชั้นเดียว
ไม่ต้องเดินบันได
ถ้าสมมุติว่าเราจะไปไหนมาไหนขึ้นลงบันไดเวลาขึ้นใช้ขาดีขึ้นก่อน เออขาเทียมกับ walker ยืนไว้ขาดีขึ้นแล้วค่อยยกตัวเองขึ้นไป แต่เวลาลงใช้ขาเทียมกับ
ใช่
walker ลงก่อน
ใช่
สลับกันนะ
พอเดินเข้าห้องปุ๊บก็นั่งเลยพื้นห้องกับเท่ากับตัวเนี้ย
อ๋อครับ
กับเก้าอี้เรานั่งเนี่ย
เอา
ใกล้ ใกล้ดีแล้ว
คุณบิ๊กขึ้นบันไดใช้ขาดีขึ้นก่อน เวลาลงบันไดใช้ขาเทียมลงก่อนเออสลับกันนะ ขับรถไหม ขับได้นะต้องฝึกใช้หัวเข่าเราดัน
ขับได้อยู่ต้องฝึกให้มัน
ใช้หัวเข่าเราดันเนี่ยพี่เขาก็ขับเหมือนกันขับรถตู้
ต้องให้ตัวนี้มัน ต้องให้ตัวนี้มันแข็งแรงก่อน
ใช่ถูกต้อง
ให้หัวเข่ามันแข็งแรงให้มันขยับแบบคล่องไวอ่ะ
ไอ้ โลกยังค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ชิลไม่มีปัญหาแต่เป็นออโต้นะ
น้ำหน่อย เป็นไหน
อืม
เป็นไหนเป็นหอมเลยนับว่า
เหยียดเข่าให้สุด
เป็นอะไร
เหยียดเข่าให้สุด
อะไรว่าอาบน้ำ
โอน
อะไรว่าอาบน้ำวะลูก
อืม
อะไรว่าอาบน้ำ
ขาเทียมพอมันลงแล้วมันเตี้ยไหม
เอาอาบน้ำไหม
ลองดู
เอาอาบน้ำไหม
ที่ไปช้าๆไปช้าๆเอาท่าให้ถูก
อืม
อ่ะลองเดิน
ดูมันวืดวืดไปนะ
มือมาพร้อมกันมือมาพร้อมกัน ใช่ เอาขามาด้วยมือกับขามาพร้อมกัน
คุณบิ๊กหมดแรงใช่ไหม เออนั่งก่อน ยกขาไม่ขึ้นแล้ว
เหมือนกับเวลาเดินที่เก่งตัวไป
พักก่อน
เก่งตัวไป
พักก่อนพักก่อน เออ
พร้อมแล้วบอก
ตอนแรก ตอนแรกก็ยกขาไปได้ตอนหลังเริ่มยกไม่ไปแล้ว
เออ
<laughs> ทานหมด น้ำกินหน่อยกินน้ำหน่อย
รู้ไหม ชื่ออะไร
ต้นหอม
ต้นหอมนี่เร็วมาหาผักบุ้งแล้ว
บิ๊กกินน้ำก่อน
เดินไปหาคุณแตงกวา
อืม
อันนี้ไปหา
แล้วมาหาพี่แตงกวาเร็ว
หาคุณครู
มามามา
อันนี้เร็ว ต้นหอม
มามานี่ก่อน
ถ้าไม่ได้ใส่ขายังต้องพันผ้าอยู่นะ
ไปเล่นก่อน
ยังต้องพันผ้าก่อนเพราะว่าขายังมีอัตราการบวมอยู่
ไปเล่น
กลัวแมว
โอ้กลัวแมวเหรอพี่รักพี่ชูก้าเลย
อ๋อ
ชูก้าเลย
กินบ่สิกินกับมา กินบ่น่ะ มาสิป่ะ กินเองปะ เอามาปากเออ
กระดูกตรงนี้ไม่โดนนะ
เอาด้วย ด้วยไม่ไหลมือ ก็เป็นของมือ
อันนี้พนักงานสาวสวยนะครับ
ช่อนช่อน
<laughs>
เป็นไง
พักก่อนเดินหลายรอบนะ เราพักผ่อนหย่อนใจ
เขาเป็นความ
ใช่
ไปโทรศัพท์กันมา
ขาเขาเล็ก
แล้วฝั่งน้องสาวเขาเป็นยังไง
เออ
อ่อนแรงวะใช่ไหม
อ่อนแรงเฉย
เหมือนเขาบอกหรือเปล่าใช่ไหม
เขาเคยอุบัติเหตุมา
แต่ก็เดินหลายรอบนะ
มอเตอร์ไซค์ชน
คุณบิ๊กพร้อมยังครับ
มาอีกสักรอบหนึ่ง
ไม่เขาไม่ค่อยได้เดินหรือเปล่าเขาก็เลยแรงยังไม่มา
ใช่ ปึ๊บ
4 เดือนนะไม่ได้เดินอ่ะ
เดี๋ยวพอเดินได้เดินเดี๋ยวแรงก็กลับมา
ยืนขึ้น เอาอีกสักรอบนะรอบสุดท้ายเดี๋ยว
อีกอย่างก็กินข้าวน้อยด้วย
ต้องลงน้ำแล้วนะ
ไม่
เอาท่าให้ถูก
อีกอย่างมันกินข้าวน้อยด้วย
ใช่ใช่มีส่วนแต่ว่าถ้าสมมติเขาได้ออกกำลังกายได้เดินเดี๋ยวเขา
ลองดู ขาไปช้าๆไปพร้อมกัน
ใช่
ก็ดีขึ้นนะคะ
ไปพร้อมกัน ใช่
ถ้ากินข้าวได้เยอะหน่อยออกกำลังกายเยอะหน่อยก็
ปึ๊บ มาพร้อมกัน
ใช่
ร่างกายมันก็จะ
เขาก็เข้ม
มาพร้อมกัน
สมบูรณ์ขึ้นเข้มแข็งขึ้น
แข็งด้วยนะ เดินดีนะคะ
คุณบิ๊กต้องพยายามเอา
แผนกชื่นชม
ขาเทียมกับมือมาพร้อมกันอย่าสลับกัน เดี๋ยวพอใช้อุปกรณ์พวกนี้มันจะง่ายกว่า พยายามนิดนึงเอาใหม่ปึ๊บใช่
อ่าคุณบิ๊กจำตอนที่เรายังมีขาอยู่ได้ไหมอ่ะเออเดินอย่างนั้นเลย
ใช่ มาพร้อมกัน มาพร้อมกัน มาพร้อมกัน
แต่ก่อนเป็นคนเดินไวไหม
ปึ๊บ
เนี่ย
หรือว่าเดินเนิบๆระวังชนตัวเล็ก
เดินบ่อยๆแล้วก็เหมือน ดีค่ะเหมือนเราใช้ชีวิตปกติ
เดินแบบเดิน
ใช่ขาเทียมก็มีขาเทียมแล้วก็
อะไรนะ
ว่าแบบเดินที่
ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลย
ตัดขาไปแล้วก็เดินก็เดินแบบเก่งๆ
พร้อมกัน มาพร้อมกัน
ก็เดินสไตล์นี้ใช่ไหม
ไม่เหมือน ตัดคนมัน
มาถึง10 โมง
แรงไม่พอ
ที่คลินิก10 โมงได้ใส่ขาตอนเที่ยง
เขาไม่ตัดขา
อืม
เขาไม่อยากตัด
ฝึกเดินตั้งแนวขาให้เดินตรงเดินสวย
ใช่ถ้ายังไม่ตัดขาก็
ใส่แล้วไม่เจ็บ
ร่างกายก็
เป็นขาเทียมรุ่นซิลิโคนข้อเท้าโยกได้
อ๋อ
เขาไม่เป็นคนแบบคนอ้วนไงเป็นคนผอมตลอด
เขาอ้วนตั้งแต่ตอนที่ถูกรถชนก่อนถูกรถชนเขาอ้วนมากประมาณ100 กว่าโล
นั่น ตัดขามา4 เดือนวันนี้ได้มาใส่ขาเทียมครั้งแรก
เขาอ้วน ใช่แล้วพอหลังจากที่เขารถชนคือผอมหมดเลยทีนี้
เราไปตัด ขาที่โรงพยาบาลประกอบแปดใหม่ๆก็อยู่โรงพยาบาลก็น้ำหนักก็ขึ้น
มั่นใจ มั่นใจเดินได้ไหม ไม่ยาก
ขึ้น
พอเขารถล้มมานี่ก็ผอมมาทุกทีทุกทีเลย
เรา
แต่ดีแล้วนะ
ขาซ้ายมีอาการอ่อนแรง
ถ้าอย่างนั้นเรา
ฝึกทรงตัว
นิดหนึ่ง
น้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ยดีแข็งแรง
ก่อนใช่ไหมพอเราเริ่มแข็งแรงขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย เราปล่อยมือ
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปก็กินข้าวกินอะไรแล้วก็ฝึกเดินบ่อยๆเดี๋ยวก็ฟื้นกลับมา
รับไหม
มานี่ มานี่
อ่ะ
สมัครงาน
มาสมัครงานจะเอาทิ้งไว้ที่นี่ละ
แม่บ้าน
ใช่ไหมโอ้ย
ไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวต้องรับเลี้ยง มีลูกสองคนยังปวดหัวเลย เอาอีกคนนึง
เป็นแม่บ้านหรือว่าจะเป็น
เอาอีกคนนึงไม่ไหว
ประชาสัมพันธ์ดีกว่า
อ่ะบอสเดี๋ยวรอบนี้ให้คุณบิ๊กเดินแล้วเดี๋ยวมานั่งนี่เลย
มีลูก
ประชาสัมพันธ์รับลูกค้าดีกว่า
นี่มีลูกสองคนยังเวียนหัว
หมายถึงเดินอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดิน walker มา
เลยนะ
พี่คนเดียวนี่ดื้อสุดๆเลย
นั่งนี่เลย
โอ้โห
ลอง
ดื้อกว่าผู้ชายอีก
สงสัย สงสัยจะเวียนหัวขนาด
ไม่ลงน้ำหนักที่มือแล้วนะ
เอา เอาเท้าเข้าหน่อยไหม
ดู
เท้าแบบไหม ลองดูสิ
ไหนเดินสิคะ
ลุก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 
นี่ว่ามึงพ่อยางหรือไพ่พ่อยาง
ลุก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 
ไพ่พ่อยาง
มันไม่ต้องตรงอ่ะ
เออพ่อยางกันไหลพ่อเออ
เมื่อกี้เหมือนมันออก
มาบอส walker มาให้คุณบิ๊ก
เป็นบาง เป็นบางจังหวะ
คุณบิ๊กเดี๋ยวมานั่งนี่เลยนะ
ไปเขามันดึง
เป็นบางจังหวะที่เขาเดิน
อ่า
เหมือนกัน
แต่เดินเดินดีนะเดินสวยนะ
เอาละครับจะออกจากบาร์แล้วครับ
วันแรกอะเนี่ย
เออ
เออ
จังหวะมันไม่รู้สึกว่า
ไป
walker มันเตี้ยไปนิดหนึ่ง
เพียงแต่ว่าไม่มีแรง
ขาเดินไปแต่ไม่มีแรงเท่านั้น
ลองทางลองแรงแรง
เอา walker มาไกลๆครับเออเอา walker มาไกลๆไม่งั้นมีโอกาสหงายหลังได้
เออ
walker ไปข้างหน้าไกลๆเออ
กินกับข้าวมีเยอะกับข้าวเยอะแต่เขากินแค่นี้ กินได้แค่ครึ่งจานเดี๋ยวเขาก็อิ่ม
ก็คือไม่
อ่ะนั่งเลยเลือกเลยนั่งที่ไหนเชิญเลยครับ
ได้เพราะว่าไม่ได้แบบร่างกายไม่ได้ทำอะไรเยอะมันก็กิน แต่ถ้าได้อย่างนู้นอย่างนี้ได้อะไรอย่างก็กินให้เขาไปใช้ชีวิตของเขา
ระวังหงายท้องนะค่อยๆนั่งนะ
ก็ดูท่าเดินเขาโอเคนะ
ปึ๊บ
เขาเดินดีด้วยเดินสวย
ถอดขามาครับ
ถอดขาครับถอดเองเลย
เอาสนับลง
โอ้ยหัวโขก
ตรงนี้เอาขาไปบอสเดี๋ยวถอดซิลิโคนดูหน่อย
ครับว่าเราได้หลาย
พอแล้ว
เริ่มลงเลยทีแรกยังไม่ลง
จ้าเอ๋
ใช้ได้เหรอ
สวัสดีครับ
อ่ะถอดขาลง
ไอ้ต้นหอมมีวุ่นวายจังเลย
ถอดถุงมา
ครับ
ลองดูนี่ไง
เอาพี่สัมภาษณ์เลยพี่สัมภาษณ์เลย
อาจารย์ เอาไป ขันแน่นให้หน่อย
ไปไหนลูกยังไม่เสร็จ
เอากระเป๋าไปไหน
<laughs> สะพายกระเป๋ากลับบ้านแล้ว
เอ้ย นี่เอามาให้บอสเลยให้บอส
น่ะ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 
เคลียร์ให้เห็น
นั่นละ
นะครับ
บอสแตกตรงนี้เลย
ก็กลับบ้านเขาเลยออมกลับเลยออมถิ่มมันหนีเลย
ดูลักษณะตอขานะครับ
เอาเล่น
ตัวพี่เขาเดินเด่น
มีแผลนะแผลจากของเดิมนะครับ
เออยัง แล้ว
นี้ใส่ซิลิโคนป้องกันแผลนะครับ ตรงนี้ดูหมอตัดเนื้อห้อยเยอะเลย
เดี๋ยว
เห็นอยู่
เดี๋ยวได้โทรศัพท์ใหม่
เห็นตอนปูนอยู่
เดี๋ยวระหว่างที่คุณบิ๊กรอเอาขาไปตกแต่งสวยงามคุณบิ๊กพันผ้าเหมือนเดิมนะครับ
ได้
คุณบิ๊กเห็นหัวเข่าไหมแดงนะเพราะว่าเราลงน้ำหนักเยอะนะ เนี่ยใต้เนี้ยตรงจุดรับน้ำหนักเราตรงเนี้ย
ออกมา
เข้าประตูบ้าน
เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องลงน้ำหนักน้อยๆก่อน
เลี้ยวขวา ไปเลี้ยวขวาไป
ทำไมตรงนี้แดง
หอมมาถือไปให้แม่นั่นไปของนางวะ
ชนไหมคะปลายใช่ไหมปลายชนไหม
ชนไหมตรงนี้ ไม่รู้สึกใช่ไหมเดี๋ยวให้เขาดัดออกหน่อยนะก็ได้
หอมถือไปน้ำต้นหอม
โอเคเดี๋ยวคุณบิ๊กพันผ้าไว้นะ
ไม่อยู่ตรงนี้ไม่น่าชน
พ่อเราพา
โอเคครับขอบคุณครับ
พาม้วนไหม
หาวนไปอยู่ในรถมัน
สนใจทำขาเทียมติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวหาวนหายมุดอยู่ในรถ
พา